สชาไปดีเนาะือน,นี้กะอยู่ให้อยู่หน,น้าคือเก่าเนาะตอนนี้กะมากเกี่ยวเขา่าเนาะเพราะว่าฝนตกกะหลายมือเนาะเกือบฮอนอาทิตย์หนึ่งเนาะบ,บ,บริเวมากเกี่ยวเนาะแล้วตอนนี้กะเชา้าฝนตกแล้วกัมากเกี่ยวเขา่าเนาะอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อเดี๋ยวทิ้ทายให้ทุกคนเบิงเนาะตอนนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าเนาะตอนนี้ก๊ายังเห็ดแกงท่าเขาอยู่ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກລຸກປຽກນ້ຳນົພຸ E a mãe

นเี่ยว่้ยารก็มากนค้วันเลต่ออนี้แล้วเ่อกี้กลาองมือเกี่ยวกันแล้วพระว่าคนกล่ามีแต่เจ็ดแปดคนบ้านก็หกคนอะ แปดคนกับสองคนมาเก็บกนะิน กับแล้ว すごい。